อ่ะสวัสดี
ไปโยม
จมอีกแล้วคันหนึ่ง
พี่เดี๋ยวผมเตรียมเสื้อผ้ากันเด้อ
จมอีกแล้ว เอา
เขาวิ่งมาอาบน้ำ
กู้ภัยจมถอดเสื้อถอดเสื้อก่อน
ตื้อตรานี่รถจราตื้อตัวไปแต่เวียร์เราจะเปียกเขาเอา
ตาม
มูดัดไดสนี่โน
ตาม
เปียบมานบ่
ตาม
โอ้
นอนเลยนอนไปขึ้นฝั่งโน้นอ่ะ
อยู่เดิม
นี่ครับ
แล้วรถอย่างนี้เราบางอย่าง
เดิมดูหมดเลย เดิมดูหมดเลย
นักแสดงมาแล้ว
เฮ้ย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 อย่าไปจับรถเขาดำเดี๋ยวยิ่งติดจม
มันก็จะดึงไปนั่นเลย
ไม่จะดึงขึ้นฝั่งนี้เลยมั้งถ้าแข็งแล้วอ่ะถ้าแข็งแล้วผมจะดึงขึ้นฝั่งนี้เลยครับ
ไม่ใช่ว่ามันจะดึงได้เลยก็คือ
ไม่จะหาวิธีเอาครับ
ไม่
จะหาวิธีครับ
ครับให้จะไม้มาเยอะเดี๋ยวผมจะหาวิธี
เอา พรีเซนเตอร์ action แล้ว
เมื่อคืนตี 4วันนี้
ไม่เป็นไรโทรศัพท์ก็หายไปแล้ว
เท่าไหร่ดึง
ดำโดนเลย
แต่ห้ามพักผ่อนแค่นั้นแหละมานอนเปิดตาโตไอ้ตั้มวิ่งไป
ดำลงไปเลย
เฮ้ย
เนาะตั้มเนาะ
เอาล้างรถบ่นี่อู้งัดเลยบ่
กระ
อู้ดังเลยเมื่อกี้
ราวเลย
บูมราวเลยได้อามราวเลย
เฮ้ย ตั้มเองขยับทีเดียวราวเลยวะ
สู้ของเราได้ไหนมือตาม
อืม
ในบ้านเรียกกะปิ
เฮ้ย
ภาคใต้เรียกเคย
เฮ้ย
อันนี้เชื่อมทำไมต้องเอาให้เรา
หนึ่งสอง
ไม่
ก็ให้เตรียมสูบมาจะพูดก็ได้
อ๋อกงเปิดเลย สูบกินอะไร เฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดเลยเดี๋ยวเราต้องสูบ
มานี่นี่ลึกแค่นี้เองนี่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 ลึกแค่นี้เอง แค่นี้เองทำเป็นจม
มันมุยนะ
มันกุลมูเองจ้ะ
มาเกลีละเกน นังนี่เกี่ยวไหมเยอะเธอสนามเหรอ
มาเตรียมเก็บไว้ด้วยเพราะบางทีสูบกว่าจะสตาร์ทติดเมื่อคืนสตาร์ทกัน
เครื่องฟิสตาร์ทไม่
ติดยา
รถวินไม่ได้มา
เจ้านั่งคุยอยู่คนเดียวต้องหนีไปนั่งอยู่บนรถ
โยตุยทมเพอเตเร็วขัง
บอกจมแถวนี้บ่
เรียนให้ประตูนะบัตร
พี่ตุง
น้ำหมดแล้ว
เตี้ยให้บอก
เตี้ยให้บอก ตุง
ถึงไหม2 เดือนยังไม่ถึงแล้วเนอะ น่าจะไม่ค่อยได้ทำงานหรอกแต่ซื้อมา ก็ซื้อมาหน้าฝนเหรอ
อยากจะมัดถุงไว้แต่เจ๊
โทรหาพี่นนท์ด้วยพี่นนท์โทรหาผมพี่นนท์โทรบอกเมื่อวาน
เนี่ยจะบอก
พี่นนท์ไม่ได้โทรหาผม
แล้วเขาคอยมาวิ่ง
รู้ว่าผมไม่มา
อันตราย เหนื่อยเลยแหละทำมา
เพราะว่า พี่นนท์ก็ตามผมครับไม่ได้ ขับมา
บอก
ลง
พี่มิม ไหนลุงตุงล่ะ ลุงตุงล่ะ ไหนลุงตุงอยู่ไหน ตุง
ตั้มเป็นคนดีอยากเป็นเด็กก็
เยอะเทวันนี้
เยอะเยอะ
ต้องทางรหัสซ้ายเลยรหัสซ้ายจะพอเสีย ลูกเจ็ดเที่ยวติดตาม
ไหน
ตอนนั้นลูกชายที่ไหน
อูตั้ม
โคราชใช่ป่ะ
เดินไปดำเลยน้ำสีน้ำเงินเลย
อยากเป็นเด็กรถเกี่ยวอยู่ประคำอ่ะค่ะ แถวบ้านไม่ให้เป็นแล้วมันไม่อาจจะระบี
เขากำลังต้องการช่างตัวกำลังซ่อมเลย
โอ้ยูทูบเตะเอาสวัสดีครับพี่เตะ ไอ้สัตว์ ไม่เป็นไรช่วงนั้นอันตราย
เอ้ย
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้จะไม่ซื้อวันนี้อะ
อันนี้น้องชั่ว
ตั้มใส่รถ ไปใกล้ๆ
ไปปั่นเก
เออไปปั่นใช่ครับตั้มใส่
ไป
เดี๋ยวก่อนใจเย็น
ไอ้ยัง
อะไรปะโมย
ตอนที่ไร
เตะปะโมย
นู
นู
สวัสดีครับผม
ตามไปตามไป
เดี๋ยวกล้องไป ถ้ามาลุงตุ้งกันนายก
ลุงตุ้งตัวไหนวะก็มันติ้งเบียร์เพิ่ม
กล้องเตรียมกล้องครับนี่เป็นอุปกรณ์นะ
6 ขวดผมล่ะ
ไปแล้วครับ
เอารถขึ้นแล้วกันหนึ่ง
เดี๋ยว
เอา มันไม่ได้แล้ว
ต้องคลอดครับ นะครับมาพบกับผมสายหลอนครับ อยู่กับช่องคลอดนะครับผู้ติดตามไม่มีครับไม่มีใครติดตาม
มีแต่คนติดใจวะ
เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่ซูมแล้วนะ
ตุ้งก่อน
เดี๋ยวบิดยิกได้กินดาวเจ้ ขับรถเกี่ยวยังไงถอยไปข้าวสะอาดหมดเลย ยากอยู่ ยากอยู่นะ
เคยโดนลมไหมอ่ะ
ครับ
เกิดมาพี่เคยโดนลมไหม
เอื้อ
ตั้งใครน่ะใครกันนั่นแหละ
ไม่มีแถวบ้าน มีแต่วูบไปเลย มันมีแต่วูบอะแถวบ้านเราไม่มีลมแล้วมีแต่วูบ วูบปุ๊บไปตื่นโรงพยาบาลเลย
สุดจริงๆครับ
เป็นอัจจารบีอย่างเดียวครับผม
รับเด็กอาจจะมีไหมทำเขา
เป็น
อย่าเริ่มซึมไงมาดม
แถวบ้านผมอัดแต่ลูกผู้เก๋ เสีย เอาเสื้ออื่นมาใส่ดีกว่าเสียที่เสียหมด ครับ
ไอ้ว่ายังเป็นเด็ก
สวัสดีเจ๊ดำ โอ้ย
ไปแล้ว
ไอ้สา
ไป
ไอ้สา มันซักยาก เรื่องนี้มันซักยากไอ้สา มันซักยากจริงๆ
ถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อก่อน
เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนอยู่
อ้าว
โนเรียบร้อยดู หอกลับอีก หอกลับอีก
เลือกเลยคนไหนเลือกเลย เสียตั้ม เลือกเลย เสียเลิฟก็ได้
มาสามอยากโดนสี เตี้ย น้องใหม่ต้องโดนเลยเพราะทุกคนก็โดนแล้ว
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
ต้องโดนอะไรนะ
ส้นตีน ส้นตีนเลย อัน เด็กดื้อต้องโดนอะไร นะส้นตีนส้นตีนส้นตีนเลย
จำได้ไหมที่อ่านทิ้งเองไว้กับพี่
จำได้มันไปหาใครเอ่ย
ว่ะ
เรื่องนี้เงียบถ้าไม่เงียบเอาตังมา เอามา
แล้วตอนที่พี่ตั้มไปหาเขา
จะขึ้นเยแบบ
ไม่มี
มีเลย
อะไรนะ กลมหนึ่งบอก อะไรอย่างนี้พี่เต้กลมหนึ่ง
สองไปสองไป
ถ้าอย่างนี้
ผมค่าตัว
แต่ถ้าสามอย่างนี้
ลม
ได้ไหมล่ะจำได้ตอนนั้นเนาะ
ผมคิด
ไม่ที่เขากระโดดลงน้ำ
เฮ้ย
กระโดดลงน้ำเหมือน
ทุกคนไม่รู้หรอกจะตั้งคิดทิ้ง ดูสีหน้าว่ะ
หนูก็ขับรถมาเลยมาได้ไง เดี๋ยวไม่ได้มา
เดี๋ยวมาเด้อมาเด้อ มาเด้อเตียวมาเด้อมาเด้อ
อย่านะ
อย่านะ
เด็กนี่ต้องโดนจุ๊บ
ส้นตีน ส้นตีนเลย ร่มเป็นไร
ซึมเลยวะ
อะไรเนี่ยข้อมือเปื้อนหมดเลย
ยอมแล้ว
ตามเองเนี่ยปวด
อย่าบอกนะเมียตาย
มันโอยเต้บัตร
เนี่ยมาคันเด้อเนี่ยมาคันเด้อ
วันนี้มาคันเตอ
มองคันเลยเนี่ยรับเนี่ยมาคันอะไร
มันโอยเต้กิจมัน
ไปจอมพระด้วยกัน
ได้เอาเสื้อผ้ามาเยอะไหม
ใช่
ตั้มมาเยอะอยู่แล้วป่ามันไม่ต้อง ถ้าตั้งไปเนี่ยป่ามันทุกต้นนี่มัน ของช่างเขียวเลยมั้ง ไปหลอกขายเขาอีก เล็กนิดเดียวเองมันเขา ไปหลอกขายเขามันผม
อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
เขาสมัครรับ